สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Channel Gingerhair กันอีกรอบนะครับ วันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับ จะมาประกาศอีเวนต์ Halloween นะครับสำหรับปี 2020 นะครับที่กำลังจะเข้านะ วันนี้เนี่ยณเวลาอัดคลิปเนี่ยคือ 29 ตุลานะครับอีเวนต์จะมาวันที่ 30 นะครับ เริ่มตั้งแต่วันที่ 30 เนาะแล้วก็จะไป peak วันที่ 31 กับ 1 พฤศจิกายนนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยอีเวนต์เก็บฉากจะดำเนินต่อไป นะทีนี้นะก่อนจะเริ่มนะครับ พูดเรื่องอีเวนต์เนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดหน้าจอตัวละครขึ้นมาก่อนนะครับ โอเค นะครับได้ละ นะผมเคยพูดเรื่องนี้ไปแล้วนะครับสำหรับ 3 ตัวละคร 4 ตัวละครใหม่โทษทีนะที่เป็นตัวละครธีม Halloween นะครับเอเลกายสนะครับ Little Miss Annie นะครับ Norma the Return แล้วก็ Mark Fearmonger นะครับสำหรับพรุ่งนี้นะครับวันที่ 29 ไม่ใช่พรุ่งนี้วันที่ 30 โทษทีนะครับเอเลกายสนะครับจะเริ่มนะครับให้เก็บ fragment นะครับหรือให้เริ่มเก็บเศษสะสมกันได้แล้ว นะสำหรับผู้เล่นใหม่ที่อาจจะยังไม่เคยทัน fragment สักอันนะครับก็จะเป็นแบบนี้เนาะทำอีเวนต์ทัวร์นาเมนต์เก็บเศษไปเรื่อยๆ ครบ 100 ก็สามารถแลกได้นะครับ โดยในอีเวนต์เนี่ยนะจะมีให้เก็บมากกว่า 100 ชิ้นอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าจำนวนก็ลดลงเรื่อยๆตาม patch นะครับ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องบริหารทรัพยากรนั้นให้ดีนิดนึงนะครับ แนะนำว่าตอนนี้นะมี Energy แจกฟรีจากอีเวนต์ต่างๆ อยู่ก็ ถ้าไม่คิดว่าเราจะหา Energy สำรองได้ก็สะสมไว้ก่อนอย่าเพิ่งรีบใช้นะครับ โอเคเนาะ แล้วพอวันที่ 31 ครับผมหรือสิ้นเดือนตุลาคมนั่นเอง นะครับ ก็จะนะมีกิจกรรมคูณ 10 นะครับ คูณ 10 ก็คือช่วงเวลาที่ rate การเปิดหินทุกสีเนี่ยเท่าเดิมนะครับ เท่าเดิมย้ำก่อนนะ แต่โอกาสที่เปิดแล้วได้ Legendary แล้วหรือได้ Epic แล้ว จะเป็นตัวที่มา feature นะครับ หรือว่าเป็นตัวที่เลือกไว้เนี่ยจะสูงขึ้นนะ โดยวันที่ 31เนี่ยนะครับ จะเอาตัวละคร Halloween ปีที่แล้ว 4 ตัวนะครับ มาร่วมสนุกด้วยนะครับ 4 ตัวปีที่แล้วก็จะมี เริ่มด้วย Epic ตัวแรกครับ Miss Created Monster 1 ใน Epic ที่ดีที่สุดในเกมนะครับ ก็นะเก่งมากๆนะครับ และแน่นอนนะครับ รางวัล ทัวร์นาเมนต์ล่าสุดของเกมครับ Madame Serris ก็จะคูณ 10 ด้วยนะครับ ก็นะ หลายคนชอบหลายคนไม่ชอบนะครับ เพราะว่าเพิ่ง ลงทรัพยากรกันไปเนาะHarvest Jack นะครับ Harvest Jack ก็จะมาร่วมด้วยแล้วก็ตัวสุดท้ายนะ Skinwalker Braccus the Shifter นะครับ จะคูณ 10 นะครับ วันเดียวเท่านั้นนะครับ ก็คือวันศุกร์นะครับ หลังจากวันศุกร์วันเสาร์โทษทีนะครับ วันศุกร์เริ่มกิจกรรมเก็บ shard โทษทีนะ วันเสาร์ บราคัสเข้านะครับ และวันอาทิตย์นะครับ จะคูณ 13 แชมเปี้ยนใหม่ 3 ตัวเท่านั้นนะ แชมเปี้ยนใหม่ Halloween มี 4 ตัว แต่จะคูณแค่ 3 ตัวนะครับ ตัวแรกก็คือ Little Miss Annie จากหินม่วงนะครับ Norma กับ Mark Fearmonger จากหินทองแล้วก็หินฟ้านะครับ เพราะฉะนั้นนะเพื่อไม่เป็น เพื่อไม่ก่อความสับสนแล้วกันเนาะสำหรับคนที่อยากได้ไอตัวเก็บ shard ใหม่เนี่ยนะ พรุ่งนี้เนี่ยเริ่มปุ๊บเนี่ยมันจะมีกิจกรรม Summon Rush เข้ามาด้วย Summon Rush ก็คือกิจกรรมที่เราจะต้อง Summon Champion เพื่อให้ได้แต้มนะครับ โดยที่การเก็บ shard ของ e l e g a i s เนี่ยก็ต้อง summon ด้วย ไม่ว่าจะเป็นพันสองพันสามพันแต้มเท่าไหร่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ทีนี้นะผมจะอธิบาย ไทม์ไลน์ให้ฟังว่าคุณชอบแบบไหน คุณควรต้อง summon วันไหน นะถ้าคุณนะครับเป็นหนึ่งในคนที่ ไม่อยากได้ตัวใหม่ ตัวอื่น นะไม่อยากได้นอร์มาเอาง่ายๆไม่อยากได้นอร์มานะครับไม่อยากได้ มาร์คเฟียมองเกอร์นะครับก็ 2 ตัวนี้นะนอร์มานะครับไอตัวที่เก่งใน Clan Boss กับมาร์คเฟียมองเกอร์ที่ น่าเล่นสนุกดีนะครับ ถ้าไม่อยากได้ นะ คุณจะเหลือ choice 2วันนะครับคือ summon พรุ่งนี้เลย กับ summon วันเสาร์ นะโดยถ้า summon พรุ่งนี้เนี่ยโอกาสก็จะได้ตัวเก่า กับตัวใหม่เนี่ยเท่ากันหมดนะครับไม่มีคูณ 10 ตัวไหนใดๆทั้งสิ้น ถ้า summon วันเสาร์ นะคุณจะมีโอกาสได้มาดามเซริสมิสเกรเตสมอนสเตอร์นะครับ แล้วก็พวกบราคัสHarvest Jack มากกว่าปกติ นะครับถ้า summon วันอาทิตย์ คุณจะมีโอกาสได้ตัวใหม่มากกว่าปกติ แต่ก็ไม่ได้การันตีว่าจะได้ตัวใหม่นะครับนะ rate มันแค่เพิ่มขึ้นเฉยๆ เพราะฉะนั้นนะครับนะ Halloween ก็ประมาณนี้นะครับ มีกิจกรรมต่อกันรัวๆเลย เพราะฉะนั้นวางแผนการเปิด shard ให้ดีเนาะวันแรกเริ่มด้วย Summon Rush เลยก็จะเป็นการตัดสินใจที่ยากนิดนึง แต่ว่านะถ้าเตรียมตัวมาก่อนแล้วนะครับ ก็จะรู้ว่าเราอยากได้แบบไหนนะสำหรับผมเองนะส่วนตัวผมเองก็จะ summon วันอาทิตย์ นะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่เยอะแต่ว่าวันอาทิตย์ก็จะมีโอกาสได้ตัวใหม่กว่าเยอะกว่าเดิมนะครับ อยากเอาตัวใหม่มาลองเล่นอยู่เหมือนกันสำหรับนอร์มาเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้จะสั้นๆนะหวังว่าจะอธิบายทุกอย่างไว้ครบนะครับ ถ้ามีข่าวสารใดๆนะครับ ผมจะไปโพสต์ในกลุ่ม Facebook งั้นรอติดตามกันได้เลยนะครับ คลิปนี้นะลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกคนมากนะถ้าชอบก็กดไลค์กด Subscribe Channel ด้วยนะจะเป็นประโยชน์กับผมมาก ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ